สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเจติยาไพเราะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ผู้ถนนนอก ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายสาธิตใจชื้นชื่อเล่นชื่อณเดชน์นะครับ
สวัสดีครับ โกวิทศรีนายชื่อเล่นนิวครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับระบบนิเวศกันนะคะ
ครับ ระบบนิเวศน้ำจืดของเรามีความสำคัญมากในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา
ไม่ว่าจะเป็นด้านการอุปโภคบริโภคการเกษตรกรรมนะคะ และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบน้ำจืดค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
หนึ่ง แม่น้ำ ป่าไม้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธาร เมื่อมีฝนตก ป่าไม้จะคอยดูดซับน้ำ น้ำบางส่วนจะไหลออกมาเป็นทางและกัดเซาะเป็นร่องน้ำที่มีความลึกและความกว้างกลายเป็นแม่น้ำ และไหลลงสู่ทะเล สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแหล่งน้ำได้แก่สัตว์น้ำและพืชน้ำนานาชนิด รวมทั้งสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ละสิ่งมีชีวิตแบ่งหน้าที่ก็คือ พืช แพลงก์ตอน เป็นพวกที่สร้างอาหารได้เองด้วยการสังเคราะห์แสงและสัตว์ เป็นพวกกินแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำ เมื่อสัตว์ตายลง จุลินทรีย์จะเป็นผู้ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตเพื่อกลับคืนสู่บรรยากาศธรรมชาติและแหล่งน้ำ
สอง บ่อน้ำ บ่อน้ำเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านต่างๆ เช่น การอุปโภค การบริโภค การทำการเกษตรกรรม บ่อน้ำจึงมีความสำคัญมากในการเป็นอยู่ของชาวเกษตรกร เพราะต้องใช้น้ำจากบ่อน้ำขึ้นมาใช้ในการรดน้ำเพื่อผักของตนเอง ในบ่อน้ำก็มีระบบนิเวศหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นบัวที่ขึ้นอยู่ในบ่อน้ำ ปลา กบ ผักบุ้ง เป็นต้น
สาม พืชลอยน้ำ พืชกลุ่มนี้มีการเรียงตัวซ้อนกันเป็นรูปถ้วย ลักษณะของผิวใบด้านบนจะมีไขเคลือบหนาทำให้ไม่จมน้ำ ซึ่งไขนี้เป็นสารคิวตัน ดังนั้นจะเห็นว่าด้านบนผิวใบของพืชจะลอยน้ำไม่เปียก พืชพวกนี้จะมีปากใบอยู่ด้านบน เมื่อสัมผัสอากาศมีช่องว่างของเซลล์กว้าง ทำให้อากาศเข้าไปแทนที่บริเวณใบมาก จึงลอยน้ำได้ดี ลักษณะของผิวใบด้านล่างจะมีสีซีดและไม่มีสารคิวตันเคลือบ หรือก้านใบของพืชจะโป่งพองตัวเป็นทุ่นทำให้ลอยน้ำเช่นกันกับผักตบชวา
สี่ พืชใต้น้ำ พืชใต้น้ำเป็นพืชที่มีโครงสร้างต่างๆ อยู่ใต้น้ำทั้งหมด ซึ่งได้แก่ ลำต้น ใบ ดอก ที่อยู่ใต้น้ำ โดยรากอาจจะยึดติดกับพื้นดินใต้ท้องน้ำหรือไม่ก็ได้ พืชพวกนี้มักมีดอกอยู่บนน้ำ เช่น บัว ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ก็เป็นพืชใต้น้ำเช่นกัน ครับ แล้วก็ดูสาระดีจากระบบนิเวศน้ำจืดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นครับว่าระบบนิเวศน้ำจืดของเรา มีความสำคัญมากน้อยเพียงใดในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน การเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรม หรือไม่ก็เป็นทางด้าน การอุปโภคบริโภค ครับ ดังนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเรา โดยเฉพาะแม่น้ำลำคลอง โดยวิธีการง่ายๆ นั่นก็คือ หนึ่ง ปลูกฝังเด็กและเยาวชน ให้รักษาแม่น้ำลำคลองของเรา สอง ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองของเรา สาม ช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองของเรา สี่ โรงงานอุตสาหกรรมควรมีมาตรการในการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำโดยการสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ แค่นี้น้ำในแม่น้ำลำคลองเราก็ใสสะอาดได้ ถ้าเรากระทำนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาสมควรครับ ผมนายสยุทธใจชื้น พิธีกรภาคสนามในการสำรวจระบบนิเวศน้ำจืดต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เต้นตอนเต้นกีฬาสีอ่ะ โอ้ยกีฬาสีอย่างมันอ่ะ เต้นก่อนเร็วๆ ไม่กล้าหรอก แบ็คเมย์เพื่อน